ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ติดกับถนน4 เลน เส้นหน้าสวนสัตว์นครราชสีมานะครับ เป็นทางหลวงชนบทหมายเลข 2310 นะครับเส้นเชื่อมระหว่าง สวนสัตว์นครราชสีมานะครับผ่านมายังอำเภอโชคชัยนะครับ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่180 เมตรนะครับที่ดินจะหันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับ ถนน4 เลนด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ แนวเขตนะครับ จุดนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับยาวตรงนะครับ ตามแนวเขตลงไปจน เกือบถึงหมู่บ้านเลยนะครับด้านท้ายนะครับจะเป็นถนนสาธารณะเช่นเดียวกัน ดูภาพถ่ายมุมสูงของเราประกอบได้เลยนะครับด้านท้ายแปลงนะครับจะมี หน้ากว้างติดถนนนะครับเป็นถนนสาธารณะยาวอยู่ที่270 เมตร ปัจจุบันนะครับให้ชาวบ้านนะครับ เช่าทำประโยชน์นะครับปลูกเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับเป็นไร่อ้อยอยู่ด้านท้ายนะครับ แปลงที่ดินจะอยู่ต่ำกว่าถนนนะครับประมาณ1.50 เมตรนะครับ บริเวณนี้จะเป็นไร่มันนะครับถัดจากไร่มันไปจะเป็น นาข้าวนะครับแล้วก็จะเป็นไร่อ้อย ที่ดินจะมีลักษณะ slope นะครับจากด้านหน้าลงไปตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีด้านท้ายก็จะ slope ลงมา บริเวณตรงกลางเช่นเดียวกันนะครับ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่180 เมตรนะครับ ยาวลงไปจนถึงท้ายแปลงนะครับ670 เมตรนะครับ ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ อาจจะยาวไปจนถึงถนนคอนกรีตด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับเป็นถนนคอนกรีต แปลงที่ดินของเราจะอยู่ติดกับถนน คอนกรีตด้านข้างนะครับทางด้านทิศตะวันตกยาวประมาณ200 เมตรนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับจะเป็นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ นี่นะครับด้านนี้ตรงไปนะครับจะเป็น ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข224เส้นราชสีมาโชคชัยนะครับ ห่างจากตำแหน่งแปลงที่ดินของเราไปประมาณ 4.8 กิโลเมตรนะครับ สำหรับด้านหน้าตรงไปจะเป็น สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ แปลงของเรานะครับจะอยู่ห่างจากสวนสัตว์นครราชสีมามาประมาณ 6.5 กิโลเมตร ห่างจากบริเวณ ถนนสืบสิรินะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข304ด้านหน้าเรานะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ8กิโลเมตรนะครับจะเป็น ทางเข้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประตู2นะครับ ห่างจากเดอะมอลล์โคราชมาก็24กิโลเมตรนะครับ เป็นถนน4เลน เส้นเชื่อมระหว่าง ถนนราชสีมาโชคชัยนะครับผ่านหน้าสวนสัตว์โคราชนะครับไปเชื่อมกับถนนหมายเลข304นะครับ ถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับจะอยู่ห่างจากนี้ไปนะครับประมาณ 2.8 กิโลเมตรนะครับ มีไฟฟ้ามีประปานะครับบริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับจะให้ดูพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ หน้ากว้างติดถนนยาวถึง180 เมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับมาประมาณ280 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับคือแปลงของเรานะครับ เป็นไร่มันนะครับถัดไปจะเป็นแปลงนาแล้วก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับยาวไปจน ติดกับหมู่บ้านนะครับด้านท้ายจะเป็นหมู่บ้าน เป็นถนนสาธารณะนะครับท้ายแปลงจะอยู่ติดกับถนนสาธารณะยาว270 เมตร อยู่ในเขตพื้นที่ บ้านหนองเสาเดียวนะครับ ตำบล ท่าอ่างอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับ ทางด้านทิศตะวันตกจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับถนนกว้างประมาณ5 เมตรนะครับ ของเราจะอยู่ติดกับถนนยาวไปเพียง200 เมตรนะครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ ยาวไปอีก180 เมตรนะครับ จะเป็นหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับเนื้อที่ทั้งหมด85 ไร่นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส.3 กนะครับหรือที่เรียกว่าโฉนดครุฑเขียวนะครับ มีทั้งหมด3ใบนะครับที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน เนื้อที่รวม85 ไร่ ขายยกแปลงนะครับในราคาไร่ละ 850,000 บาทนะครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นถนน 4 เลนนะครับ เส้นหลักเชื่อมระหว่าง ถนนหมายเลข 304 นะครับ เส้นราชสีมาปักธงชัย เชื่อมไปยังราชสีมาโชคชัยนะครับ 224 นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่แปลงสวยนะครับ ซื้อเก็บไว้ ทำธุรกิจได้นะครับ สร้างโกดังได้นะครับ บริเวณนี้ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูแปลงที่ดินของเราได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ